ที Or, yeah. <com> MM ่น <cción> <com> ี่สถานีบ้านโตีสถาน้าโงทางขราจะอยาชาขบวนรถเกิและนักเรัระาพงาวรถและตริดเสียงตอาระส่เรียบร้อยก่อนทีงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถรเสถานีบ้านโป่งในทางตราดที่หนึ่งขะเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่262 ต้นทางสถานีสวนส่วนปฏิภัศนสุดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโคขอความปราณาผู้เดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบรรทังขึ้นลงหรือบริเวณข้าต้นรถที่เดนสารเนื่อจากท่านอาได้รับันารลางน้ำยางนะ